สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราเห็นความสวยน่ารักเซ็กซี่สุดคูลของ LISA กับการขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China กันไปแล้ว เรียกได้ว่าแฟนๆเต็มอิ่มมากๆนะคะ กับหลากลุคของ LISA ไม่ว่าจะเป็นหวานซ่อนเปรี้ยว น่ารักสดใส รวมไปถึงลุคเท่สุดคูลที่เรียกได้ว่าเมื่อแฟนๆเห็นลุคนี้ของ LISA เนี่ยทำให้กระเป๋าเซลีนโซเอาไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงสินค้าอื่นๆของเซลีนที่ LISA เธอได้ใส่ถ่ายขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China ก็เริ่มจะทยอยกันโซเอากันแล้วนะคะ และสำหรับนิตยสาร Marie Claire China ไม่ใช่ว่าใครจะได้รับโอกาสขึ้นปกนิตยสารได้ง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะศิลปินเซเลบที่เป็นชาวต่างชาติ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาชมว่ามีดาราศิลปินเซเลบระดับโลกคนไหนบ้าง ที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China แน่นอนว่าปกนิตยสาร Marie Claire China ล่าสุดเป็นของ Lisa BLACKPINK ไอดอลสาวชาวไทยที่มีดีกรีโด่งดังระดับโลก LISA มีแฟนคลับมากมายทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับชาวจีนที่รัก LISA มากๆ ทั้งแม่บาจีน fanboy fangirl ต่างคลั่งไคล้ LISA BLACKPINK จนอิทธิพลของเธอปกคลุมทั่วแดนมังกร ไม่ว่า LISA จะสวมใส่อะไร แม่จีนต่างยอมจ่ายยอมเปย์จนสินค้าเหล่านั้นโซเอากันอย่างรวดเร็วนะคะ ในครั้งนี้เซลีนได้งัดกลยุทธ์ทางการตลาดที่โดดเด่นอีกครั้ง เมื่อ LISA ขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China เสื้อผ้า accessory เป็นของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่างเซลีน เซลีนขับเคลื่อนความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างต่อเนื่องที่ประเทศจีน จากสถิติของ Bain Company บริษัทที่ปรึกษาระดับโลกพบว่ายอดจำหน่ายสินค้าฟุ่มเฟือยในจีนเพิ่มสูงขึ้นถึง 36% และคาดว่าประเทศจีนจะเป็นตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกภายในปี 2025 และนั่นทำให้กลยุทธ์ทางการตลาดของเซลีนประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย เมื่อคว้า Lisa BLACKPINK มาเป็น Global Brand Ambassador นอกจากนี้นะคะเซเลบศิลปินระดับโลกอีกคนหนึ่งที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China เดือนมิถุนายนปี 2014 ก็คือเดวิดแบ็คแฮมอดีตนักฟุตบอลชาวอังกฤษ ชื่อเสียงก้องโลก นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาล เดวิดแบ็คแฮมเป็นที่ชื่นชอบของชาวจีน จนจีนเคยแต่งตั้งให้เขาเป็นทูตฟุตบอลลีกของจีน The CSL โดยทางการจีนเนี่ยหวังว่าเดวิดแบ็คแฮมจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนของจีนให้มีความสนใจกับฟุตบอลลีกในประเทศจีนมากขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งดาราศิลปินเซเลบที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China ก็คือสกาเลต โจแอนสัน นักแสดงชื่อดังสาวอเมริกัน ที่เธอมีชื่อเสียงจากการแสดงเป็นนาตาชาโรมานอฟกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ในจักรวาลมาเวล นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีซองเฮเคียวที่ขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire China เมื่อปี 2014 ดาราศิลปินสาวชาวเกาหลี ที่เคยร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังชาวฮ่องกง ในภาพยนตร์เรื่อง The Grandmaster ปี 2013 เธอประกบคู่กับเหลียงเฉาเหวยซูเปอร์สตาร์ของจีน โดยที่ซองเฮเคียว เธอได้เคยตั้งเป้าว่าเธอจะรับการแสดงภาพยนตร์ของจีนเป็นหลัก นอกจากนี้นะคะ เธอก็เคยร่วมงานประกาศรางวัลฮ่องกงฟิล์มอวอร์ด โดยทำหน้าที่ประกาศรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมคู่กับหลิวเต๋อหัวอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ LISA BLACKPINK เธอคือศิลปินคนดังต่างชาติเพียงหนึ่งเดียวในรอบ 6 ปี ที่ได้ขึ้นปกนิตยสารมารีแคลร์ของจีน นั้นสะท้อนให้เห็นว่า LISA เธอทรงอิทธิพลต่อแฟนๆแดนมังกรอย่างมากมายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ